ในที่ที่สี่ม่ที่ที่สี่ขออีุญนท่านผู้มีเกียตรติตัดสินใจนะรับซื้อตั๋วได้เลยค่ะคุกท่านนะครับมาออกแล้ว เนาหนีรับเงินเป็นตัวนันธนาเคมชิซสกีตัวที่สองสาสยามตัวที่สามที่โค้งป้ายเก้ารับเงินเป็นตัวนันสาสยามตัวที่สองเพชรทัพทีมตัวที่สามย้อนเนียงเลี้ยตัวที่สี่ธนาเคมชิซสกีตัวที่ห้าที่ป้ายแปดรับเงินเป็นตัวนันเพชรทัพทีมตัวที่สอง ยอนเลี้ยงล,ลิฟตัวที่3ามธนาเคมเชสกีตัวที่4กับตันแบงตัวที่5ถือโค้งไปเจ็ดรับเงินเป็นตัวนันเพชรทัพทีมตัวที่2ย,ย้อนเลียงลิฟตัวที่3ามธนาเคนเชสกีตัวที่4กับตันแบงตัวที่5ต่อไปเป็นเจ้าพายุและมาเ์ีฮอถือโค้งไปหกออกทางตรงรับเงินเป็นตัวนัน พระทัพทิมตัวที่สองเจ้าพายุแรงทางนอกตัวที่สามข้านี่รับเงินเป็นตัวนำเจ้าพายุแรงทางนอกตัวที่สองรับเงินเป็นตัวนำติดตามเจ้าพายุรับเงินเป็นตัวนำเจ้าพายุแรงทางนอกตัวที่สอง มาออกแล้วคะานนนี้รับเงินเป็นตัวนัินทนายเค็มเชกีตัวที่สองสาสยามตัวที่สามที่โค้งไปเก้ารับเงินเป็นตัวนัินสาสยามตัวที่สอง เพชรทัพทีมตัวที่3ย้อนเลียงลิ้วตัวที่4ี่ธนาเคมทิสกีตัวที่5ที่ป้าย8รับเงินเป็นตัวนำเพชรทัพทีมตัวที่2ย้อนเลียงลิ้วตัวที่3ามธนาเคมทิสกีตัวที่4กับตันแบงตัวที่5้าถือโค้งป้าย7รับเงินเป็นตัวนำเพชรทัพทีมตัวที่2 ย้อนลงเลี้ยวตัวที่สามทนายเค้มเชสกีตัวที่สี่กับตันแบงค์ตัวที่ห้าต่อไปเป็นเจ้าพายุและมาเฮอที่โค้งไปหกออกทางตรงรับเงินเป็นตัวน้ำเพชรชิมจุนตัวที่สองเจ้าพายุแรงทะเลนอกตัวที่สามคานานี้รับเงินเป็นตัวน้ำเจ้าพายุในทะเลนู้ตัวที่สองหรับเงินเป็นตัวนำติดตั้เจ้าพายุหรืรับเงินเป็นตัวนำเจ้าพายุในทะเลนู้ตัวที่สอง